สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิอันผ้าอันพี่น้องมากก้อยปลานะครับสู้กินนะครับมื้อนี้สิป้ามาหามดแดงนะครับนี่มดแดงอันของหน้าปลานมนะครับพอดีได้ปลานุ่นจันทร์มาครับวันนี้มาก้อยสู้กินนะครับเดี๋ยวสิเอามดแดงครับ ครับผม นี่ครับมดแดง
พุ่นอยู่ต้นพุ่น ต้นบักม่วงพุ่นไปหลาย
อะไรปะ เอานี่ก็ได้ครับโอ้ย ใครพร้อม โอ้ยไข่น้ำ
ไล่สวดอีก
ไล่สดอีกเอา
เนี่ยอยู่หน้ารถป๋าห้างบักใหญ่น่ะ
โอ้ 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 นี่นะครับ โอ้ นี่ครับขันมดแดงสดๆเลยครับนี่ กินอยู่ไฮอยู่หน้านะครับเนาะโอ้โอ้ยโอ้ยเนาะ จวดแห้งพี่น้อง ยังบ่พอครับเด้อเนี่ยเอาอีกครับ นี่ครับโอ้ยมดแดงทางย้อยหนึ่งไข่น้ำครับโอ้ย สุดยอดแห้ง นี่ครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยวันหยุดเฮ้ามื้อนี้เนาะพักผ่อน อุ้ย อุ้ยเนาะ นี่ก็ได้
โฆษณาให้แน่หน้าป๋านม
อันนี้อัน บ้านสวนป่านมนะครับ อยู่ที่ ทุ่งเด่นครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขายงานละล้านห้า
ใครสนใจมาตกปลาได้นะครับ
ขายงานละล้านห้า
โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยเนาะขาวจนพุนเลยพี่น้องเลยเนื้อปลาแม่ เฮ้ยนี่แหละ วันนี้ก็ได้ปลามาหลายตัวครับก็มาก้อยกันครับ พี่น้องเลย นะครับเนื้อขาวแล้วครับตอนนี้โอ้ย คั้นครับคั้นให้มัน ขาวๆแล้วก็ ค่อยบีบเอาน้ำออกนะครับ นี่ครับ กินแต่เสียงเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปก้อยกันนะครับผมเดี๋ยวเอาอีก
พอแล้วบ่
ยังบ่พอเอาอีกจักหน่อย
ดึงเลยดึงเลยเอาพี่หน้าลอกพี่หน้าลอกเอาบ่
อุ้ยอันปลาก็กินเบ็ดอยู่เนาะบัดนี้
ได้บ่
เฮ้ยนี่ครับพี่น้อง
โอ้ยหลุดทำนี่เอามาเลย โอ้แบบใหญ่เห็นอยู่
โอเคครับเดี๋ยวจะไปให้พ่อครัวตุมตามนะครับปรุงครับ อันนี้ปลานะครับที่เอาตกมาได้ครับนี่ครับโอ้ปลานวลจันทร์นะครับนี่ครับใส่กำลังงามครับนี่ครับตกบ่อปันโอ้ยเนาะมันตายอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวสิให้กับเขากันนะครับนี่ครับนี่ครับเอามาปล่อยไว้ก่อนครับครับ โอเค โอ้มื้อนี้ก็อัน เป็นตีเหยื่อปลอมนะครับโอ้ได้ปลาคอใหญ่โอ้จักโลนี่
ตุ้มมา
อ้าว
แน่นอนครับแน่นอน
แน่นอนนะ
สุดยอดครับ
โอ้มานมื้อนี้เฮา อันนี้เราจะมาเริ่มปั้นนะครับปั้นเป็นก้อนนะครับคั้นให้มันขาวๆแล้วก็ปั้นเป็นก้อน บีบเอาน้ำออกให้หมดนะครับ นี่ครับ เนื้อขาวๆ ครับ เป็นก้อนครับน้ำมันก็ไปใส่ น้ำต้มนะครับมันจะได้เปรี้ยวครับ นี่เป็น วิถีพื้นบ้านนะครับ แบบบ้านๆห่อเนาะ สูตร วิถีชาวบ้านใส่มดแดง เฮ้ยเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้มหัวปลานะครับปลาที่เรา ตัดเอาเนื้อมานะครับแล้วก็พวกก้างพวกหัวเราก็จะมาต้มครับเป็นน้ำซุปนะครับ ต้มส้มครับต้มส้มใบชะมวงครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับ อุ้ยมดแดงกัดเนี่ย โอ้เสียบนวดตัวนี้ มดแดงกับกัดเนาะสูมันเนาะสู โอ้ยเนาะ เอาครับดูหน้าตา สุดยอดมากเลยครับเนี่ย ครับวันนี้เราก็เสียห้องเสียเอาอันเนื้อมาลวดนะครับเนาะเนื้อขัน มดแดงครับ มาลวดมัน แข็งๆนะครับขาวๆนี่ครับ ใส่เกลือจังน้อยครับ โอเค ใส่ลงไป เฮ้ย โอเค ใส่แป้งนัวจังน้อยครับ เอาให้มันพอแห้งๆนะครับ ขาวๆ ขาวๆ แล้วมันแห้งเงากับเอา น้ำต้มใส่จังน้อยนะครับ โอ้ยเริ่มขาวแล้วครับ ว่าหันเขากระไดปลาคอนะครับ ตัวหนึ่งโอ้หมานหมานเลยครับมันนี่ หมานหมานหากินหมานเนาะซื้อมาเนาะ อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำอีกแล้วครับ เอาแบบแห้งๆเลยครับ เมื่อกี้มันติดกระทะครับก็เลยเอาน้ำใส่จังหน่อย หอม มดแดงหอมมดแดง โอเคครับหลังจากที่เฮาอันล้วนปลาแล้วนะครับเนาะแล้วเฮาสิมาปรุงครับแล้วก็ใส่อันหอมรวมนะครับมีพริกนะครับแล้วก็สะระแหน่ ผักชีแล้วก็หอมเปรย์นะครับ นี่ใส่ข้าวคั่วไปก่อนครับ พอก่อนครับ โอ้ยหอมเลยครับโอ้ยหอมข้าวคั่วไหม นี่ครับ หอมข้าวคั่ว
ยอมแพ้แล้วเจ้าเยอยู่ ข้างล่างน้ำมัน
โอ้ย หอมแห้งครับเดี๋ยวซิมมังกรนะครับเด้อ ใส่ ผักรวมครับ คนครับให้เข้ากันครับ โอเคครับเข้ากันแล้วครับเดี๋ยวไปตักใส่จานครับเนาะ ยอดครับไปครับโชว์ นี่ครับ ยอดครับหอมแห้ง ไปเข้าไป ชิมกันครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้อันเฮากับพ่อเฮาล้วนแล้วก็ปรุงเรียบร้อยนะครับเนาะวันนี้เฮาก็ลองชิมเบิ่งนะครับเนาะอุ้ย นี่ครับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ เนาะ กินอยู่ทงไฮทงนาเขาคือเก่าครับ นี่ครับสวนป่านมเนาะครับเนาะทุ่งเด่นนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลองชิมนะครับเนาะ ก้อยปลาเนี่ย เนาะ ทำยังไงเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม แบบนี้ มา สม ดีแห้ง นะครับ โอเคครับ ถึงห้องเนาะ อันนี้สมม่วงครับ ก็มันจะแบบ ครับ ใช่ครับ อร่อยนะ โอ้ครับคำยังไงเนาะ มา โอเคครับ โปรดติดตามนะครับคลิปหน้าครับว่า ผมสิพาไปกินหยังครับกับ คนเธอรั่วนะครับ โปรดติดตามครับ ตอนต่อไปครับผม